Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคเอ่อวันนี้ครับมีอีกหนึ่งปืนที่ผมไม่เคยจะนำเสนอนะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นปืนยอดนิยมอีกหนึ่งกระบอกครับ หรือปืนมหาชนนั่นเองครับ นิยมใช้กันมากครับนะช่วงต้นอ่าตอนที่เกมเปิดใหม่ๆนะครับนะจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังมีคนใช้นะครับนะนั่นก็คือปืน เอส จี ห้าห้าสอง นะครับนะคุณผู้ชม เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับนะแต่สิ่งที่ผมจะเอามาใช้ก็คือ ผมจะตัดท้ายออกครับ เน้น accuracy แบบไม่เล็งเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมไปเราไปดูกันว่าผมแต่งยังไงไปบ้างครับ let's go นี่ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมนะ เออ stat ได้อยู่ประมาณนี้ครับ accuracy ร้อยครับคุณผู้ชม และแกเนี่ยเป็นปืนที่ลั่นไวมากครับ เก้าร้อย เลยนะ เออ ใส่แม็ก สี่สิบห้า นัดเข้าไปน่าจะสะใจอยู่นะคุณผู้ชม เอาว่ะ แล้วก็ผมติดเลเซอร์เข้าไปด้วยครับนะเอาไว้เพิ่มความแม่นยำนะครับนะ ระหว่างที่เราเปิดเลเซอร์อยู่แต่จริงๆก็อาจจะมีข้อเสียในระหว่างที่ใช้อยู่นะครับนะ มันจะทำให้ศัตรูนั้นพบจุดตำแหน่งของที่เราอยู่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับนะ โอเค ส่วน calibrate ครับ ไม่ต้องถามอะไรเยอะครับคุณผู้ชมนะ เน้น control เป็นหลักครับ แล้วก็เพิ่มเอ่อ accuracy กันเข้าไปครับ แล้วก็ยิงให้กระสุนนั้นไวขึ้นครับนะคุณผู้ชมนะ ประมาณนั้นครับ โค้ดปืนประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปลองใช้ดูบ้างครับนะ ไปเราไปดูสนามซ้อมกันเฮ้สวยงามครับ ลายทะเลคุณผู้ชม เออ เอาว่ะ ใส่ครับ เป็นไง ได้เรื่องอยู่นะครับ เออ ถามว่าเล็งได้ไหม เล็งได้ครับแต่โคตรสาย <laughs> เพราะว่าเราเอ่อแต่งมาเพื่อความ accuracy ล้วนๆครับ จริงๆระยะตรงเนี้ยถามว่าหุ่นเนี่ยไม่ตาย แต่ถ้าเอาเรื่องจริงๆเนี่ย ตอนเราไปเจอศัตรูจริงๆตายเลยนะครับนะคุณผู้ชม ด้วยระยะที่มันค่อนข้างที่จะดีเลยครับ จริงๆเราปิดเลเซอร์ได้นะคุณผู้ชม แต่ก็จะทำให้การยิง accuracy ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเราเล็งการใช้ scope ข้างเลเซอร์จะเปิดอัตโนมัติครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชมนี่คืออีกวิธีหนึ่งนะครับนะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนะผมจะใช้กับปืนที่เป็นปืนกลเอ่อของอูรูลูครับปืนกลที่แบบร้อยนัดขึ้นนะแบบเนี้ยผมจะปิดเลเซอร์ไว้ระหว่างที่เล็ง scope หลักครับ เมื่อไหร่ที่เราเล็ง scope ข้างปุ๊บเลเซอร์จะขึ้นมาใช้อัตโนมัติทันทีครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์ accuracy เข้าไป นะประมาณนั้นครับแต่วันนี้อาจจะต้องใช้แบบว่าบ่อยหน่อยครับโอเคปาเราไปดูสนามจริงกันว่าจะ kill หรือจะโดน kill let's go เลย ด่านอุโมงค์ว่ะคุณผู้ชม ได้เรื่องครับด่านนี้บอกเลยได้เรื่องแล้วครับผมได้เรื่องแล้วครับผมโอ้โห เอาว่ะมาถึงก็โดนเลย ไม่เคยตายคนแบบว่าที่เรายิงต่อหน้านะจะต้องตายเพราะคนอื่นตลอดเลยนะเออ แปลกว่ะมา ลุยครับคุณผู้ชม ลงรูเลย step เดิม เดี๋ยวนะว่าปิดเลเซอร์ก่อนดีกว่าวะเหมือนมันจะเห็นเรานะเว้ย คุณแล้วกูจะติดมันทำไมวะเนี่ย เออโอ้โหรถถังมาขับอยู่ข้างบนเลยเหรอ มาดิวะมาดิวะ มาดิวะ เบิร์กรอเลย เอาดิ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  นี่ ซี โฟ ไม่ใช่โซฟาไปก่อนหนึ่งเม็ด ไปไหมหืมไปไหมไปไหมล่ะครับไปไหมล่ะครับชิบหายกระสุนหมด ซี โฟ ก่อน เอาดิเอาดิเอาดิเออ เข้าหัวจะจัดไม่โดนไม่โดนยิงอะไรยิงอะไรเพื่อนโอ้โหเอาว่ะหนีก่อนเพิ่มเลือด กระโดดหมอบเออ เฮ้ยนั่นอยู่นั่นอยู่นั่น นี่แน่นี่แน่ไกลๆก็ได้ไกลๆก็ได้มาดิมาดิดิเออมาดิ ล้อหลอกล้อหลอกไปก่อนล้อหลอกไปก่อนอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับโอ้ย เหมือนมันรู้อ่ะ <laughs> ล้อหลอกมันไม่เข้ามาด้วยนะเอออย่างรู้อ่ะนี่แน่ โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่อะไรกันมาเนี่ย มันคืออะไรกันครับนี่ ล้างเต็มเลยนี่ว่า ล้างเต็มเลยนี่ว่าคือมองไม่เห็นเลยว่ะคือมองไม่เห็นเลยว่ะ เอาว่ะ นี่ ซี โฟ ไม่ใช่โซฟาเวเลย เอาดิ
Enemy has taken objective Bravo two.
รอ รอจังหวะนี้ปีนก่อน ฟึบแอบมุม เออถ้าเปิดเลเซอร์เนี่ยเห็นแน่ๆเลย โอเค ไม่มีใครอยู่เลยเลยตรงเนี้ย หายไปไหนกันหมดแล้วล่ะ เอ้ยอะไรอะไรเพื่อนอะไรอะไรได้หนึ่งตัวโอ้โหเข้าหัว โอ้โหโดนมาชาวอีกแล้ว ผมเป็นอะไรกับมาชาวเนอะต้องโดนมาชาวเก็บตลอดเลยนะไปครับคุณผู้ชมลุยกันต่อ ทะยานเข้าไปแล้วปา ซี โฟแบบย้อยๆนี่แน่
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo.
ย้อยๆเข้าไป เอาเดเอาเด เอาเดเฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหอยู่เยอะเหรออยู่เยอะเหรอกูที่ไหนล่ะครับมุดรู โอเค เพิ่มเลือด ไปครับ ปุ๊บโอเคตัวนี้ไม่มีใครอย่าตายก็พอ ติดชิ่งไปก่อนติดชิ่งแล้วยิงโอ้โหเว้ยเอาดิครับ อยู่วะอยู่วะ อยู่วะโอเคตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีก็ไม่อยากออกเหมือนกันนะ
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
กลัวเหมือนกัน
But we must hold this sector.
นี่แน่ นี่แน่อ้วนเอาดิครับอุ้ยอุ้ยโดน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 
Be advised,
โดนโดนโดน
enemy troops are attacking objective Bravo two.
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนี ก่อนหนีก่อนหนีก่อน มาเดมาเด อะไรอ้วนมาดิครับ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 โอ้โหกระสุนผมเยอะ เอาวะเอาวะ เหมือนจะมีคนวิ่งมานี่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 ไงนี่ไง <laughs> มีมีมาอีกมีมาอีกเหมือนจะมีคนวิ่งมาอีกเอาเอาโอ้โห โหอย่างดีบอกเลย หุ้ยโดนโดนโดน <laughs> ไปก่อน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 
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ล้อหลอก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 ครับผมล้อหลอกครับผมเอาดิ ไปครับรอดรอดเฉยโอ้ย โอ้โหคิวยับยับ เอาเพื่อนไม่เห็นเลยนะว่าเขาตามนะฮะเออ ไอคนตามก็ย่องเบาเกินไอคนนำหน้าก็ไม่เห็นเลย ลุยครับไปต่อ เอาว่ะ โหเขาอยู่ตรงไหนกันวะน่ะ ยิงระเบิดไปก่อน ตุ่ม
Be advised,
น่าจะน่าจะเข้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนโดนโดน
enemy troops are attacking objective
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห มาเช้าอีกแล้วคุณผู้ชม
Objective Bravo two.
นี่แน่ ซีโฟ ไม่ใช่โซฟาแบบย้อยๆ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไร เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดอ้าวโดนถอยไปโดนระเบิดเองช่วยไม่ได้ นี่แน่นี่แน่เอาชิบหาย
Attention, objective Bravo two is now under enemy control.
โอ้ยโดน โอ้โห จริงๆน่ายืนรออยู่นะเมื่อกี้เนี้ยยืนรอก่อนได้คิวแน่ๆครับเอาว่ะ
Enemy has taken objective Bravo three.
ฐานเรายังไม่โดนยึดเลยคุณผู้ชมเป็นไป ได้ครับ สุดยอดครับการตั้งมั่นของเรา
Advise,
ฟึบไป ก่อน
enemy troops are attacking objective Bravo one.
ซีโฟไม่ใช่โซฟานำร่องเหมือนเดิม อุ้ย สุดจัด
Objective Bravo two was captured by enemy forces.
ไปเด ใครโผล่ตรงนี้โดนแน่นอน เปิดเลเซอร์หน่อยดีกว่า เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์ เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซปต์ครับผมไปไหนแล้วครับ
The enemy is more than halfway depleted.
ไปไหนแล้วครับ
Keep guarding the sector.
หลบ เฮ้ย
Advise.
อะไร
Enemy troops are attacking objective Bravo one.
โอ้โหลูกซองนี่คือแบบว่าที่สุดของ ของที่สุดแล้วนะ
We have cleared objective Bravo two.
ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบ เทียบเลยครับ เอาว่ะเพื่อนมาแล้วพี่มาแล้วเพื่อน เฮ้ยโอ้โหยังมีอีกเหรอ โอ้ยเกือบตาย เปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อน ติดชิ่งไปก่อนเผื่อมีตัวอยู่ข้างใน เอาโดนจริงๆว่ะ โดนจริงๆว่ะแล้วมันอยู่ไหนวะ เอ้าล้มทำไมเพื่อน <laughs> เรียบร้อยครับผม
Be advised,
หมอบ
enemy troops are attacking objective Bravo two.
เอาว่ะ แต่กระสุนก่อนเอาแม็กแบบเต็มๆจะได้ไม่คลาดเคลื่อน อะไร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 ครับผม หลบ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 เฮ้ยหลบหลบหลบเห็นปะวะเห็นปะวะเห็นปะวะไม่เห็นใช่ ไม่เห็นใช่ปิดเลเซอร์ก่อน ปิดเลเซอร์ก่อนเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
Enemy in objective Bravo one has been neutralized.
วิ่งเพื่อนเอาไปกิน
Enemy has taken objective Bravo.
เอ้าโอ้โห คือเมื่อกี้เห็นเว้ยคุณผู้ชมแต่ <laughs> ไอเราก็คิดว่ามันตายไปแล้วไง ยึดฐานคืนก่อน นี่แน่
Strategic beacon deployed.
อุ้ยโดนโดนโดน โดนก็ซีโฟไม่ใช่โซฟาเข้าไปครับ นี่นี่รู้เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาว่ะ โอ้เวเนยมีแต่หมอกว่ะ มองไม่ชัดเลย
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เปิดเลเซอร์เห็นแน่ๆอย่าเพิ่งเปิดเลยแล้วกันถ้างั้น โอเคไม่ลงดีกว่า อยู่ตรงนู้นเต็มเลย อ้อมเลยแล้วกัน แน่แน่ผมเห็นนะครับผมเห็นนะครับผมเห็นนะครับโอ้โห
Advise. Enemy troops are attacking objective Bravo one.
คือเขาเล็งยิงไงคุณผู้ชมใช่ปะมันก็เลยได้เปรียบเราในส่วนตรงนี้ครับ เราต้องวิ่งเข้าหาไง ลุยต่อ แล้วเกิดตะไกลเลยนะ กว่าจะวิ่งถึงเบเนยเอาแล้วอยู่สองสามตัวเลย เอาดิเอาดิเอาดิไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับ
Enemy has taken objective Bravo two.
จะวิ่งไปไหนล่ะครับ โอ้โห วิ่งโคตรไวเลย
Strategic beacon deployed.
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับโอ้โหหลังไวๆเมื่อกี้ตัวนี้แน่เลย ยังไม่หมดอีกเหรอตรงเนี้ย อะไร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 ครับผมอะไรครับผมผมขอแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหลงมาแอบก่อน โอเค ไปจุดสองก็ต่อคุณผู้ชม เรามาช่วยเพื่อนครับสมทบกันหน่อย เอาว่ะ ยิงยัดขึ้นไป เผื่อมีตัวเผื่อมีตัว เฮ้ยโอ้โห ขึ้นมาไม่ดูสุ่มสี่สุ่มแปดเลยกูเฮ้ยเราต้องยันให้ได้นะเรายันได้คือไม่ต้องไปจุดต่อไปแล้วนะ เออ ซีโฟ อยู่ไหนวะ อยู่นู่นเหรออยู่นู่นก็เอานะครับอยู่นู่นผมก็เอานะครับผมบอกเลย เฮ้ยเขาวิ่งกันมาตรงไม่เห็นเลยนะโอ้โห แล้วเราก็ยิงไม่โดนด้วยนะ จริงๆหน้าพุ่งเข้าไปหาเลยนะเออ เฮ้ยจะชนะเอานา เอาว่ะชนะเลยครับคุณผู้ชมเออเอาว่ะ ไม่ธรรมดานะครับนะคุณผู้ชมเอาว่ะฆ่าไปกี่ตัววะเฮ้ยยี่สิบหกตัวเลยเหรอ ทำเป็นเล่นครับ โอเคครับคุณผู้ชมอ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าปืนเขาเนี่ย ค่อนข้างจะสมดุลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งแบบว่าวิ่งซิ่งยิงแบบเมื่อกี้หรือไม่ก็เป็นการแบบว่าเล่นระยะกลางถึงระยะไกลนะครับนะหรือเน้นสายนิ่งครับปืนนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างครับที่เราต้องการนะครับนะจริงๆแล้วอาจจะฆ่าได้เยอะกว่านี้นะถ้าผมเก่งกว่านี้นะ <laughs> เออมันน่าจะมีเทคนิคในการเล่นแบบ งานแบบว่าปืนแบบเนี้ยนะแต่ผมก็ไม่ถนัดครับนะแต่คืออยากจะลองใช้ว่ามันจะผ่านไหมครับซึ่งเราแต่งไปแต่งมาปืนบางปืนที่อยู่ในหมวดโหมดเดียวกันเนี่ย accuracy ก็ไม่ถึงร้อยเท่าเท่ากระบอกนี้นะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทำไมครับนะก็เลยจับซะหน่อยครับนะโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ